พอรดน้ำเสร็จนะครับ พอประมาณหนึ่งอ่าประมาณสองสัปดาห์นะครับสิบห้าวันก็เป็นจะงอกประมาณขนาดนี้ครับ อันนี้ครับก็คือจะงอกประมาณขนาดนี้มีรากขึ้น ยาวอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณสิบห้า สิบ สิบห้าวันนะครับ หลังจากนั้นครับก็ รดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ กองนี้เป็นอ้อยมีอายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็พร้อมที่จะไปปลูกได้เลยนะครับ อ้อยกองนี้คือหนึ่งตารางเมตรนะครับ พื้นที่หนึ่งตารางเมตรตรงนี้เราสามารถวาง อ้อยได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้น เพราะฉะนั้นก็คือเผื่อจะต้องไปสร้างโรงเรือนอะไรต่างๆ ก็จะสามารถดูว่าถ้าเกิดต้องใช้ พันต้นก็ต้องใช้ กี่ตารางเมตรนะครับ ก็ไปคำนวณกันนะครับง่ายๆนะครับ จากนี้ก็คือก็พร้อมนะครับ อ้อย อายุตรงนี้ พร้อมที่จะเอาไปปลูกได้ทันทีนะครับ ก็อ้อยนี่พอปลูกก็ไร่นึงก็ปลูกใช้ประมาณสักพันกว่าต้นนะครับ ถึงไม่เกิน สองพัน ต้นต่อไร่ ก็สามารถปลูกก็เป็นการประหยัดพันธุ์นะครับ ท่านก็ไปคำนวณดูนะครับ ถุงยี่สิบตังค์ค่าแกบเท่าไหร่ พันธุ์อ้อยก็ใช้น้อยลงนะครับ ปลูกได้ทุกเดือนนะครับ ปลูกได้ตลอดนะครับ จะปลูกตอนไหนขอให้มีน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็เป็นการลดความเสี่ยงที่ตาอ้อยจะตายเนื่องจากความแล้งนะครับ